ออกตัวครับผม อือ อยู่อันดับที่เจ็ดครับผม โดนสะกิดเล็กน้อยฮะ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาเล่นเจ้า Ford นะครับผมนะฮะในเกม Assetto Corsa นะครับผมเป็น Ford Raptor ครับผมคันนี้นะฮะก็ Modify โดยน้าป๊อป สามดี นะครับผมนี่มาในโทนของสีเขียวเลยทุกคนนะครับผมนะฮะ เฮ้ กระจังหน้าอย่างโหดนะครับผมก็ คลิปที่แล้วนี่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับผมนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ อัปเกรดนะฮะ ก็อัปเกรดล้อเปลี่ยนล้อมาใหม่ครับผมแล้วก็นะฮะ อ่าเปลี่ยนสีครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาลองวิ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่สนามบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะใครที่ อยากได้สนามไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์อ่า เครดิตเจ้าของสนามไว้ครับผมนะฮะก็ไปติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งอ่าวอร์มเครื่องก่อนนะครับผม มีเวลาวิ่งวอร์มประมาณ สามนาทีฮะเดี๋ยวเราก็มาเข้า การแข่งขันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปิดเกียร์ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวมองไม่เห็นเกียร์ สนามบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นสนาม ระดับประเทศเหมือนกันนะฮะสนามนี้ระดับโลกเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ วิ่งแล้วรอบหนึ่งครับผมนี่ก็จะมาแบบว่า ลองแข่งเลยนะฮะ นี่ให้ดูภายในครับเจ้าเจ้าฟอร์ด ผมก็ลอง test มาหลายรอบแล้วนะฮะ เพื่อความสนุกนะครับผมต้องขับให้แบบว่าสมจริงนะฮะ วอร์มเครื่องประมาณสองนาทีครับ จะปล่อยสตาร์ทนะครับผม นี่โค้งนี้ถือว่าเด็ดนะฮะเหยียบเบรกแล้วก็ <laughs> ดิฟได้เลยฮะ หลุดครับผม รอบวอร์มนี่ หลุดได้เล็กน้อย <laughs> ตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่เลยนะฮะท้ายตารางเลยนะฮะ <laughs> น่าจะเป็นคิวการปล่อยตัวครับไม่ใช่ลำดับ ของรถนะฮะ โค้งนี้ผมจะดิฟเข้าเลยนะฮะ <laughs> เนี่ยรับทุ่งได้ด้วยนะฮะ นี่เป็นเจ้าอีซูดีแม็กครับแซงหน้าเราไปแล้วนะฮะ สนามนี้สวยสมจริงมากทุกคน ถ้านักนักแข่งจริงมาเล่นนี่ถือว่าแบบ ชื่นชมเลยนะฮะ คนที่สร้างสนามนี้ขึ้นมานะ ดิฟดิฟ อ๋อเป็นลำดับครับผมผมขึ้นมาที่ลำดับสิบแล้วฮะ นี่ก็ยังไม่ได้เอาจริงนะฮะ โค้งนี้จะดิฟเข้าอีกแล้ว <laughs> แหม โหดโหด คลาสรถนี่ไม่ค่อยเรซซิ่งเท่าไหร่ครับผมเป็นแบบว่า รุ่นแบบเดิมๆฮะ เครื่องไม่ค่อย จับเท่าไหร่ครับผม โค้งนี้เข้าความเร็วได้ฮะ แต่โค้งหน้านี่ต้องเบรกฮะ นี่ขับช้าผมก็แซงไงลูกพี่ โอเคครับผมหมดเวลาวอร์มแล้วฮะเดี๋ยวเราจะ เข้า จุดปล่อยตัวเลยนะฮะ ต้องเข้าไปครบรอบมันก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปปล่อยตัวกันนะครับผม โอเคฮะ พร้อมแข่งครับพร้อมแข่งฮะ ออกตัวครับผม อยู่อันดับที่เจ็ดครับผม โดนสะกิดเล็กน้อยฮะ แหมแซงไปหลายคันเลยนะครับผม คันหน้านี่หมุนไปแล้วครับผมโอ้ย โดนสะกิดนะฮะหมุนเหมือนกันครับผม แม่ มายังไงฮะคันหลังสะกิดเรานี่เสียหลักเลยนะฮะ ไปครับผม ก็จะแข่งกันสามรอบสนามฮะ นี่ สับเกียร์ไม่ทัน มุมกล้องรู้สึกว่าต่ำไปเล็กน้อยฮะ นี่ผมเข้าเกียร์ห้าเลยฮะโค้งนี้ อือหือ ก็ยังอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะฮะ แหมลงสนามหญ้าอีกแล้วนะฮะ <laughs> อื้อหือสกิดครับผม ชนไม่ได้ครับฟาวนะฮะ โดนตัดคะแนนนะครับผม ทิ้งห่างไปแล้ว <laughs> โอ้โห แรปเตอร์ของเรา ดิฟแซงฮะ แซงได้เรียบร้อยฮะ ดีดทิ้งเลยฮะแซงแล้ว รอบที่สองครับผม แหมเข้ามาอันดับที่ห้าเลยนะฮะเอ๊ะเป็นไงเป็นไงแซงคันเดียวได้ห้าเลยฮะ ไล่ต่อไล่ต่อฮะ นี่ โอ้ หมุนอีกแล้วคันหนึ่งฮะเรียบร้อยนะครับผม มีการเปลี่ยนตำแหน่งแน่นอนฮะ กลับเข้ามาได้แล้วครับผมวิ่งต่อได้ฮะ ก็ ยังอยู่ในอันดับที่ห้าครับผมทำเวลาเข้าไปอีก เก็บคะแนนไว้รอบหน้าฮะ มองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะทุกคน <laughs> โดนทิ้งห่างไปเยอะเลยนะฮะ ดันต่อฮะดันต่อฮะ เบิ้ลคัดซะหน่อย <laughs> รอบสุดท้ายครับผม นี่ขยับอันดับมาที่อันดับสามแล้วทุกคน นะฮะมาดูซิว่าเราจะ คว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะฮะ ทำเวลาดีดีดขึ้นกว่านี้น่าจะ ขึ้นมาอันดับสอง สามได้ฮะหนึ่งครับผม ไปครับเร่งกันหน่อย โค้งนี้วิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะเป็นโค้งที่เข้าด้วยความเร็วได้ฮะ แต่โค้งนี้ต้องแตะเล็กน้อย ดิฟเอาเลยโอ้โหดิฟเข้าเลยฮะงานนี้ เลียคัทช่วยสักหน่อย หลุดครับผมเมื่อสักครู่ ไปครับผม จะเข้าสู่ทางตรงรอบสุดท้ายนะฮะ ดูว่าตำแหน่งเราจะขยับไปได้หรือเปล่าสักสองฮะถือว่าดีฮะ ในระดับที่สองนี่เก็บแต้มไปก่อนนะฮะ มีรถแซงขึ้นมา อือหือ ได้ยินเสียงรถนะฮะ จะแซงเราได้เปล่าอือหือมาทางหลังเลยนะ เอ้ยอุ้ย ตำแหน่งเปลี่ยนแน่ๆฮะ โอ้โหโดนแซง ช่วงสุดท้ายเลยทุกคนครับผมนะฮะนี่ เป็นอันดับที่เท่าไหร่ได้อันดับที่สามทุกคนนะฮะโอ้โห ได้อันดับที่สามครับผมงานนี้นะฮะโอเคครับผมขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะ ทำรถอะไรลงมาแข่งนะครับผมนะฮะ ก็รอติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ